จิ้ม พญานาคราชจ้า สดสวย แจ่มใส สดชื่น ยามเย็น สบายสบาย สลัดบ้านนา ปลูกกินเอง ปลอดสารพิษค่ะ ปลอดสารพิษ แลแล้วดูแล้วสดใสสบายตา ปลูกกินเอง สบายสบาย อยู่บ้านนอกบ้านนา มีให้นกกินด้วย อร่อยมากๆ เลย